สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินแสดงความเสียใจกับพี่มิตรที่จากไปแล้วนะคะ แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่มิตร ช่องมิตรเกาะติดข่าวค่ะ มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วนะคะ พี่มิตรก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเป็นเพื่อนกันนะคะ ก่อนที่พี่มิตรจะเสียชีวิตนี้นะคะ เป็นภาพสุดท้าย อันนี้ก็เป็นคลิป สุดท้ายนะคะ อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่พี่มิตรจะเข้าโรงพยาบาลค่ะ แอดมินก็นำข่าวมาแจ้ง เอฟ ซี สำหรับพี่มิตรนะคะ ช่องมิตรเกาะติดข่าวค่ะ ก็พี่มิตรก็ไปสู่สวงสวรรค์แล้วนะคะ ก็ขอให้ไปสบายดีค่ะ แอดมินก็แสดงความเสียใจ อันนี้เป็น เฟซบุ๊ก ของพี่มิตรนะคะ ตอนที่ไปโรงพยาบาลก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะ ก็ขอให้ไปสู่สุคติค่ะ แอดมินก็ แสดงความเสียใจด้วยค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพสุดท้ายที่พี่มิตร ตอนป่วยนะคะ ก็ยังชูมือที่จะสู้ๆอยู่นะคะ แล้วก็ติดต่อกับเพื่อนค่ะ เป็นภาพสุดท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพโปรไฟล์ช่องพี่มิตรเกาะติดข่าวค่ะ แอดมินก็นำข่าวมาแจ้งให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็แอดมินก็รู้สึกเสียใจค่ะ เพราะว่าแอดมินก็เป็นเพื่อนกับพี่มิตรมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่ลูกสาวของพี่มิตรแจ้งข่าวบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้พ่อไปสบายแล้วนะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ อันนี้จากลูกสาวของพี่มิตรนะคะ ที่แอดมินไปตามดูที่ เฟซบุ๊ก ค่ะ แอดมินก็เพิ่งจะทราบข่าววันนี้นะคะ เพราะว่าแอดมินเพิ่งจะทราบข่าวจากเพื่อนๆว่าพี่มิตรได้เสียชีวิตวันนี้ค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนก็ส่งทำบุญแล้วก็อธิษฐานถึงพี่มิตรช่องเกาะติดข่าวนะคะ ขอให้ไปสบายดีค่ะ แอดมินก็ พูดจะติดๆขัดๆนะคะ ก็รู้สึกเสียใจค่ะ แล้วก็ไว้อาลัยแก่พี่มิตรด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่อง RUT-London นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ